ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกำลังจะไปเข้ามอนะ เดี๋ยววันนี้จะไปรีวิวทำเป็น vlog ตามติดชีวิตเด็กสถาปัตย์ทำ thesis นะครับ มาเดี๋ยว ขับรถกันดีกว่า เราจะใช้เวลาเดินทางกันประมาณครึ่งชั่วโมงเข้ามอ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ทำแลบกันเลยดีกว่า นี่ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆ โอเค มาถึงมอกันแล้วนะทุกคน มันเมื่อกี้ไปหาที่จอดรถมา มันไม่มีที่จอดรถเลย ใต้อาคารก็ไม่มี แบบ นี่ อันนี้มาจอดรถตรงโรงอาหาร นี่บริเวณมหาลัยนะครับ First time นะทุกคนนะ first time ของเราเลย โอเค เรากำลังเดินจากโรงอาหารไปที่คณะนะ ก็ไม่ห่างกันมาก ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก 200-300 เมตร เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆกันเนาะ นี่เลย ลองเดินครับ โอเค ถึงโรงอาหารแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ถึงคณะแล้ว โอเค ไปดูกันว่าจะมีใครมาบ้างไหมนะ สวัสดีครับพี่ ผมลองทำ vlog สวัสดีครับ ผมกำลังลองทำ vlog อยู่ ทำ YouTube ลองดู
เดินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่แบบ มีใครจะทักทายกล้องไหมครับ เนี่ยอันนี้ไม่รู้ทำอะไรกัน นี่ตึกคณะ5 ปีไม่เคยถ่าย อันนี้ห้องพี่กับพี่เขานะ เป็นห้อง laser cut ใครมา CNC หรือว่าพวก 3D printing อะไรเงี้ยก็มาใช้บริการได้ นาทีละประมาณ15 บาทมั้ง เฮ้ย โอเค เราขึ้นไปชั้นสตูดิโอชั้น 7 โอเค ลืมเลย เดี๋ยวไปรีวิว งานพวกรุ่นน้องก่อนเดี๋ยว นี่เลย นี่ representation เลยนะแบบ สวยๆทุกงานแบบดีเลย อันนี้มันเป็นแบบอะไรอะงานพวก stadium แบบดีไซน์ master plan ดีไซน์หลายๆอย่างของพวกเด็กปี 4อะไรเงี้ย เอาจริงแล้วแบบโคตรไม่ไหวเลยแบบพวกนี้แม่งเก่งจริง ดูงานดิ ดูงานโคตรละเอียดเลย โอ้ งานดีมาก สวัสดีกล้องให้หน่อย ถ่าย vlog รีวิวงานเด็กด้วย สวัสดีครับ พี่ลองเป็นยูทูบเบอร์แล้ว เป็นไงบ้างเรื่อง relationship ฮะสองคน ดีอยู่ปะ
ดี
มาเรื่อยๆค่ะพี่
ดีมาก
หนักหนักแต่เรื่องงานครับ
<laughs> นี่แหละ โอเค งานนะฮะงานดีหลายชิ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องแก้วนะ อันนี้ห้องแก้วไม่รู้เข้าได้ไหมไม่น่าได้ อันนี้เอาไว้แบบ present งานกันของเด็ก ปี4ดูดิ งานเพิ่งยังลงมาอยู่เข้าไม่ได้โอเค เอ้าวันนี้ชั้น4ชั้น4มีอะไรเอ่ยทำไมมี เด็กหลายคนจัง น่าจะมีเรียนกันเดี๋ยวไม่ใช่ Open House นะเพราะ Open House ไปละ โอเค เดี๋ยวก็ช่วงแรกเดี๋ยวพาทัวร์ก่อน เดี๋ยวเราจะตัดคลิปให้สั้นๆหน่อย ไปเจอกันปุ๊บ โอเค นี่คือห้องสตู thesis นะ อันนี้คือแบบ ระเบิด อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้งานเป็น mock up ขึ้นมานะ อันนี้แบบโอ้สภาพนี่คือแบบสุดยอดของความที่เป็นสถาปัตย์อยู่แล้ว แหม งานเราแม่งยังแบบยัง landscape ยังดีไซน์ master plan อยู่เลย โอเค เดี๋ยววางของก่อน เดี๋ยวพาไปทัวร์ให้เยอะกว่านี้ แป๊บนึง ไม่ค่อยมีที่วางด้วย โอเค วางแล้วไป let's go โอเค มาถึงชั้น8ละ อันนี้ชั้น8นี่คือเป็นชั้นปี1ไป เดี๋ยวเราไปดูงานน้องปี1กัน ก็ อันนี้โซน คือวันนี้น้องปี1มันไม่ได้มาเรียนกัน มันไม่ได้มีเรียน แต่ว่าโอเคห้องยังเปิดอยู่ สวัสดีครับ อ๋อ เอาไม่มีงานน้องปี1เลยเหรอครับ อันนี้คือน้องมันทิ้งเหรอ
น้องยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหมบ้าน
อ๋อ มันรกอะดิ
ไม่ถึงเวลา
อ๋อ ถึงเวลาทิ้งแล้วใช่ไหมครับ นี่
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นจะมี
อ๋อ
ก็คือมาทำอะไรคะป้าจะได้ส่งงาน
อ๋อเปล่าครับผมมาถ่าย vlog เฉยๆ ผมว่าถ่ายแบบเล่นๆแบบว่ารีวิวหน่อยอะไรเงี้ยใช่
ก็คือฝั่งนู้น
อ่า
จะดูไหม
ได้ครับดูก็ดี ไปดูงานเด็กๆเดือ สภาพงานเด็กปีหนึ่ง เฮ้ย ไอเดียดีนะ แต่แบบมันมองไม่รู้เรื่องเลยเชีย เท่เท่ นี่ครับเป็น design building หรือเปล่า แต่แบบแม่งใหญ่มาก นี่เลย งองานเด็ก เรา take action take over ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย โอ้ยเยอะ ดูดิ คนดู Figure and Ground ปีหนึ่งจำเอาจริงแบบจำไม่ค่อยได้แล้ว นี่เฮ้ยเท่เท่ ว้าว อันนี้คือเขียนมือนะ ไม่ใช่เอาลงแบบว่าปริ้นนะเฮ้ยแบบแม่งโคตรเนียนเลยงานเด็กอะ ห้องนี้ก็จะมีแบบเป็นโมเดล โอเคละแบบ มันเข้าไม่ค่อยถึงอะแต่ว่าแบบอันนี้เห็นว่ามันสามารถเป็น architect อะไรได้สักอย่างหนึ่งแต่สวยดิ ไปเราก็ลงไปรีวิวชั้นต่อไปกันดีกว่าครับ เจอกัน โอเค ก็อันนี้จะอยู่ชั้น4ละ อันนี้พามาดูงาน แบบงานพวกเหมือนคอมเดสมั้งชั้นเนี้ย อันนี้แบบว่าพวกงานคอมเดสกัน ก็ ถือว่าที่นี่ก็บรรยากาศดีแหละ นักเรียนเยอะ แต่เราก็แบบว่างๆ ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่คิด เดี๋ยวมันไม่มียังเพื่อนยังไม่มากัน เดี๋ยวต้องรอเพื่อนมา ไป ทักทายมาเดี๋ยว เฮียสวัสดีครับ มาสวัสดีครับ
หนึ่ง
ทำร็อกทำร็อก
ปากกาไพลอตสีดำ
<laughs> นี่
SDR 200 ที่สีดำ
มา มีของทุกอย่างเลย จริงๆ เดี๋ยวผมมาซื้อนะมา Hey bro. Hi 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 shows camera.
Hi. For what?
Hi bro. Huh?
It's for what?
It's for like rock.
Or blog?
My rock, yeah.
It's for your thesis.
Nope.
Oh,
I review everything is in the, yeah, in the department.
oh, you're gonna like
Like post.
open
Yeah.
the Facebook page or something like that.
<laughs> Yeah, something like that.
Oh, like
Good. See you, man. เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเมียนมา รู้จักกัน เอาน้ำหน่อยครับ สั่งน้ำหน่อย ผมสั่งงานต้องแบบทักทายกล้องแล้วนะ
มันต้องถ่ายแล้ว
โอ้ยถ่ายหน่อยสิ ทำ YouTube อ่ะ ต้องออกกล้องดิ เอานี่ดีกว่า เอาอะไรดีวะ เอาทุกสูตรเลยไหมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้ดิ มันไม่เซอร์ไพรส์ เอาอะไรดีอะ โอเลี้ยงครับน่าง่ายดิ โอเลี้ยง แล้วก็อันนี้ร้านขาย ส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างทุกอย่าง เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับ เอาแค่นี้แหละ ยังไม่รู้กินอะไรดี ได้น้ำแล้ว เดี๋ยวไป เดี๋ยวลองดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า พี่วินสวัสดีพี่ ทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับรุ่นน้องตั้งใจเรียนนะครับผม
เยี่ยมเลย โอ้โห เนี่ยหางานได้ยัง
นะ
หางานได้ยังพี่
เราจะหางานทำไมในเมื่อเราสามารถให้งานคนอื่นได้
เย็ดเคโคตรโหดเลย อันนี้พี่วินนะ จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
แต่มาอยู่นี่ทำไมไม่รู้นะจบแล้ว
นั่งทำงานนั่งทำงานคาเฟ่
คาเฟ่ โอเค คือคลิปเนี้ยมันจะเป็นแบบคลิปรีวิว ตอนแรกที่บอกไปอ่ะ คือมันเป็นคลิปรีวิว ตามติดชีวิตเด็กสถาปัตย์ทำ thesis ถูกป่ะ แต่แบบ เฮียเพื่อนแม่งยังไม่มา จะถามใครจะคุย อะไรอย่างเงี้ยแบบจะรีวิวเพื่อนยังไง หรือว่ารีวิวเรายังไงมันยาก แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้คือแบบมันเปลี่ยนจากคลิปที่รีวิวเพื่อนอ่ะ ให้กลายเป็นรีวิวสถานที่ไปแล้วไง เดี๋ยว ไปขึ้นลิฟต์ด้วย ไป ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ อะไรที่ทำผิดพลาดไปหรือว่าพูดอะไรที่ไม่ดีออกไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับพอดีว่าเป็นรอบแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในเร็วๆนี้แน่นอนขอบคุณมากครับ